เรื่องที่ สี่สิบ ชื่อเรื่อง เสียงกรีดใต้เตียง มีบางอย่างอยู่ใต้เตียง เสียงแรกที่เมย์หญิงสาวนักออกแบบวัย ยี่สิบหก ปีพูดกับแฟนหลังย้ายเข้าคอนโดใหม่ แต่แฟนกลับหัวเราะเบาๆแล้วบอกว่าเธอคิดมากเพราะงานเครียด เสียงเหมือนเล็บกรีดพื้นไม้เสียงหายใจในเงามืด และบางคืนที่ผ้าห่มถูกดึง เธอคิดว่าเธอฝัน จนเริ่มเชื่อว่าเธอกำลังเสียสติ สัญญาณที่ไม่มีใครเชื่อ เธอเริ่มติดกล้องวงจรปิด แบบตั้งเวลาเปิดเฉพาะช่วงตีสองถึงตีสี่ช่วงที่เธอมักรู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่ในห้อง คืนที่สามกล้องจับภาพได้สิ่งหนึ่ง มีเงาของหญิงผมยาวค่อยๆเลื้อยออกจากใต้เตียง หยิบของกินบนโต๊ะ นั่งกินเงียบ ฮ่าฮ่า แล้วคืบกลับไปใต้เตียงอย่างช้า ฮ่าฮ่า คนที่ไม่เคยออกจากห้องเลย ตำรวจถูกเรียกมาทันทีในวันรุ่งขึ้น พวกเขาพบช่องลับใต้เตียง ซึ่งมีช่องระบายอากาศกับที่นอนชั้นล่าง ภายในมีข้าวของเสื้อผ้าเก่าอาหารแห้งและกลิ่นอับเหมือนกรงหมา หญิงคนหนึ่งถูกพบซ่อนอยู่ ร่างกายผอมเกร็งตาแดงก่ำขนตาหลุดเป็นหย่อม และพูดเพียงประโยคเดียว อย่าไล่ฉันเลย ฉันอยู่กับเธอมาตลอด เงาที่อาศัยอยู่ในความมืด เธอชื่อเรโกะเคยเป็นผู้อยู่อาศัยเก่าในห้องนี้เมื่อหลายปีก่อน แต่หลังโดนไล่ออกเพราะค้างค่าเช่าเธอไม่ยอมออก ซ่อนตัวในช่องใต้เตียงโดยไม่มีใครรู้ เธอเคยแอบดูทุกคนที่ย้ายเข้ามาและอยู่กับพวกเขาแบบเงียบ ฮ่าฮ่า กินเศษอาหารตอนเจ้าของหลับ แอบใช้สบู่ยาสระผม แอบดูเขานอนแล้วบันทึกเสียงหายใจของพวกเขาไว้ฟังตอนกลางวัน บทสรุปที่ไม่มีทางลืม หลังถูกจับเรโกะถูกส่งตรวจจิตเวช แพทย์วินิจฉัยว่าเธอมีอาการทางจิตรุนแรง แต่ไม่มีประวัติอาชญากรรมใดเลย แต่เรื่องไม่จบตรงนั้น คืนหนึ่งเมย์เปิดเครื่องบันทึกเสียงในโทรศัพท์เธอเพื่อย้อนฟังเสียงกล้องวงจรปิด และพบไฟล์เสียงหนึ่งที่เธอไม่เคยกดอัดไว้ เสียงหญิงคนหนึ่งกระซิบใกล้หูขณะเธอนอนหลับ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันยังอยู่ตรงนี้ ใต้เตียงเหมือนเดิม เธอย้ายห้องในทันที แต่ทุกคืนในห้องใหม่ เธอยังคงได้ยินเสียงกรีดเบาๆที่พื้น เหมือนเล็บที่จิกลงกับไม้ ช้าๆ ใต้เตียงของเธอ ทุกคลิปที่เกิดขึ้นใช้ใจผมทั้งหมด ผมขอแค่คนละหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามหนึ่งไลค์หรือหนึ่งบาท เพื่อให้ผมได้มีแรงสู้ต่อเป็นค่าเทอมลูกๆค่าขนมลูกๆ